สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินมังกรนะครับจะพามาชม MAZDA สอง นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาในโทนสีแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้ากันก่อนไฟหน้าคันนี้นะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับยังไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับอ่ะมีไฟ เลี้ยวมาในตัวโคมด้วยนะครับด้านล่างก็จะมี ไฟตัดหมอกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนกระจังหน้านะครับตรงนี้นะครับจะเป็นอ่า เส้นโครเมียมนะครับล้อมรอบส่วนกระจังหน้าไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องรับลมเข้านะครับตัวเครื่องนะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Mazda มาให้ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถอ่ะสำหรับล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กสีเทานะครับสวยๆแบบนี้เลยอ่าเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับล้อเดิมจากโรงงานตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Mazda มาให้ด้วยนะครับ ถัดขึ้นมากระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับตรงปลายกระจกมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟเลี้ยวดวงนี้ ขึ้นมาด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับ ตรงที่เปิดประตูนะครับฝั่งข้างคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับจะมีปุ่ม smart key มาให้ด้วยนะครับ ปุ่ม smart key คืออะไรนะครับปุ่ม smart key เวลาเราล็อกรถนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดประตูได้แต่ถ้ารีโมทของรถนะครับอยู่ใกล้ตัวรถเราก็แค่ กดปุ่มลงไป มันก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังยังเป็นที่เปิดแบบธรรมดาอยู่นะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับมาตรงกันกับตรงล้อนะครับด้านหลังก็จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายถือว่าออกแบบได้สวยมากๆนะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับจะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับมาจนถึง ประตูที่ห้านะครับหรือว่าประตู ช่องเก็บของนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับ ไฟด้านหลังนะครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมาให้ในตัวเลยนะครับ ขึ้นมาด้านบนด้านบนจะมีครีบฉลามมาให้นะครับสวยๆแบบนี้อ่ะ มีครีบฉลามมาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มาพร้อมกับที่ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับตรงกระจก ด้านหลังนะครับก็จะมีเส้นไล่ฝ้ามาให้มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับตรงกลางของประตูด้านหลังก็จะมีโลโก้ของ Mazda มาให้ด้วยนะครับ ถัดลงมานะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับเวลาถอยนะครับจะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับเวลาถอยนะครับกล้องก็จะติดมาให้เรานะครับดูด้านหลังสำหรับประตูที่ห้านะครับหรือว่าประตูช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับช่องเก็บของนะครับตรงนี้นะครับมีไฟ มาให้ด้วยนะครับเป็นไฟส่องสว่างนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ ช่องเก็บของนะครับปูด้วยพรมนะครับด้านล่างก็จะมี ชุดล้ออะไหล่มาให้นะครับแล้วก็อะไหล่เปลี่ยนล้อนะครับมีมาให้นะครับเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับดอกยางยัง ครบทุกเม็ดนะครับสำหรับดอกยางนะครับ สำหรับที่เก็บของนะครับสามารถพับเบาะ เข้าไปด้านในได้นะครับแบ่งออกเป็นหกสิบ ต่อสี่สิบส่วนนะครับสำหรับการพับเบาะของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อภายในตัวรถกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมภายในตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาชมประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ สำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับจะมีที่ลดกระจกมาให้ทั้งสี่บานนะครับมาฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับมีปุ่มล็อกกระจก ปุ่มล็อกรถนะครับปลดล็อกรถนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับถัดขึ้นมาคือ อ่า ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับสามารถแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับปรับได้สี่ทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาที่คอนโซล ด้านขวาฝั่งคนขับนะครับตรงนี้นะครับจะมีแอร์มาให้นะครับดีไซน์ออกแบบให้เป็นวงกลมนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นช่องไล่ฝ้านะครับมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับมีโหมดการล้อลื่นนะครับแล้วก็โหมด i-stop ด้วยนะครับ สำหรับกุญแจรถคันนี้นะครับเป็นแบบรีโมทนะครับ เราสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ นะครับสำหรับคันนี้ สำหรับปุ่มสตาร์ทนะครับมันจะอยู่ หลังที่ปัดน้ำฝนนะครับตรงนี้นะครับเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่มนะครับเครื่องก็จะติดให้นะครับ สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับจะแยกออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกนะครับเป็นจอฝั่ง ซ้ายมือนะครับจะบอกเลขไมล์นะครับแล้วก็เกียร์ที่เราเข้าอยู่นะครับ คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่าขับไป ห้าหมื่นสามพัน โลนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะบอกสถานะของตัวรถด้วยนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับแล้วก็จะมีความเร็วของตัวรถด้วยนะครับเป็นหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้อยู่นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับด้าน ขวามือนะครับจะบอกอุณหภูมิภายนอกตัวรถนะครับแล้วก็ปริมาณของน้ำมันนั่นเองนะครับ พิเศษเลยคันนี้นะครับมันจะมีหน้าจออ่ะ เห็นไหมครับมันจะมีเลขศูนย์ขึ้นอยู่นะครับคันนี้จะเป็น หน้าจอ บอกความเร็วของตัวรถนะครับเวลาขับรถนะครับ เราไม่ต้องมองหน้าปัดของตัวรถก็ได้นะครับมันจะมีหน้าจอมาให้ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นความเร็วมาให้นะครับ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับถือว่าจับได้ถนัดมือมากๆนะครับหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย สามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับตรงซ้ายมือนะครับก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับมาให้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลือกเมนูนะครับคันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับแต่ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์มาให้นะครับเวลาเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับด้านหลังพวงมาลัยก็ปกติครับไฟเลี้ยว เปิดไฟหน้ารถนะครับไฟหรี่ไฟรถนะครับสามารถเปิดได้แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝนของเรานั่นเอง ถัดขึ้นมานะครับตรงนี้จะเป็น A นะครับมาให้นะครับเป็นวงกลม เหมือนกันกับ ด้านขวามือนะครับสามารถหมุนปรับ ทิศทางได้นะครับมามาตรงกลางก็จะเป็น ไฟฉุกเฉิน นะไฟฉุกเฉินก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถัดมาอีกตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นขีดๆตรงนี้นะครับเป็นช่องแอร์ของเรานะครับมันซ่อนอยู่นะครับให้เข้ากับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับถือว่าดีไซน์ได้สวยมากๆนะครับสำหรับช่องแอร์ตัวนี้นะครับ ไปอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ช่องแอร์เหมือนกันนะครับด้านบนก็จะเป็นเส้นไล่ฝ้านะครับสำหรับตัวคอนโซลตรงนี้นะครับ จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อ กับโทรศัพท์ได้ครับ บลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี Apple CarPlay นะครับสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับมีระบบนำทางมาให้ด้วยนะครับสามารถ สามารถปรับได้ตรงตรงนี้นะครับ ด้านหลังเกียร์นะครับจะมีปุ่มปรับมาให้นะครับมีปุ่มเลือกโหมดต่างๆมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เพิ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็สามารถปรับได้ภายในตัวนี้เลยนะครับเลือกเมนูต่างๆนะครับ เวลาเราขับรถนะครับไม่อยากเอื้อมมือไปกดนะครับสามารถเอามือมา กดเมนูเลือกเมนูได้ตรงนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่ระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นแอร์แบบออโต้นะครับสามารถแบบเป็นออโต้ก็ได้นะครับหรือว่าสามารถปรับตามใจคนขับรถเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใส่แผ่นซีดีด้วยนะครับสามารถเล่น แผ่นซีดีได้นะครับถัดมานะครับก็จะมี ช่องเสียบการ์ด เอส ดี การ์ดนะครับ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ช่องเสียบชาร์จไฟตามลำดับเลยนะครับ มาต่อกันที่ระบบเกียร์เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับหรือว่าเกียร์ออโต้นะครับถือว่าดีไซน์ได้สวยมากนะครับสำหรับตัวขอบของเกียร์นะครับก็จะมีสีเงินตัดตรงนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายเคฟลาคาร์บอนนั่นเองนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะมีหน้าจอแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังนะครับ สามารถเลือก ตั้งค่าได้นะครับ ความชัดความสว่างสีนะครับรีเซ็ตอะไรก็ตั้งค่าได้หมดนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังนะครับ มาต่อกันที่เบรกมือคันนี้เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะครับเป็นเบรกมือแบบดึงอยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับถัดมาก็จะมีช่องเก็บแก้วน้ำเก็บของนะครับ สำหรับเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับมีลวดลายตามเบาะนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลายดำสลับสีขาวนะครับข้างบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นคู่นะครับตรงลงมานะครับตั้งแต่ด้านบนมาจนถึงตรงกลางตรงนี้นะครับ สำหรับข้อดีของเบาะผ้านะครับอ่ะระบายอากาศได้ดีนะครับ เวลาเรานั่งนะครับอ่ะ ทำให้เราไม่รู้สึกร้อนจนมากเกินไปนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับหรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะครับอ่าเป็นเครื่องเดิม เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับอ่า อ่าเม็ดอาร์คนะครับยังชัดนะครับยังเต็มอยู่นะครับเม็ดอาร์คนะครับตรงคานด้านข้างกับด้านหน้านะครับ อ่า ถือว่าสภาพยังดีมากนะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำนะครับไม่เคยนะครับเป็นรถมือสองสภาพดีไม่แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับก็ยังสภาพดีอยู่นะครับอ่ะเหมือน มือหนึ่งเลยนะครับสำหรับภายในตัวเครื่องยนต์นะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับสำหรับของเหลวนะครับทางประเสริฐผลของเรานะครับอ่ะจะเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าทุกคันนะครับสำหรับตัวของเหลวนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเลยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ